สวัสดีค่ะร้อนนี้นะคะ ก็ไม่มีที่ไหนน่าไปเท่าทะเลเย็นคลายร้อนกันแล้วเนอะแต่คนก็ไปกันเยอะแยะค่ะ COCOBURI Travel Hidden Place เนี่ยก็จะพาไปหาชายหาดที่สวยน้ำใสสงบแถมอยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองนะคะทุกคน แล้วก็เป็นที่ลับที่ยังไม่ค่อยมีคนไปค่ะ นั่นก็คือเกาะไผ่นั่นเองค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ มีทั้งแบบจองเรือสปีดโบ๊ทนะคะ จากหาดจอมเทียนก็ไปถึงเกาะไผ่เลย หรือจะนั่งเรือจากท่าเรือบาลีไฮนะคะ ไปเกาะล้านแล้วก็ต่อไปเกาะไผ่อีกทีนึงค่ะ แต่เกาะนี้นะคะเขาเป็นสถานที่ของกองทัพเรือค่ะ จึงไม่สามารถค้างคืนได้ เราก็เลยต้องไปแบบเช้าเย็นกลับกันนะคะ ส่วนในทริปนี้เราก็เลือกที่จะไปแบบเหมาเรือสปีดโบ๊ทไปค่ะ เราก็เลยมาขึ้นเรือที่หาดจอมเทียนนะคะ ตอนนี้เรือก็ยังไม่มาค่ะ อากาศก็ร้อนนิดๆนะคะ แต่ก็มีลมเย็นอยู่บ้างค่ะ บรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เชอก็อยากดื่มน้ำมะพร้าวมากเลยค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็เลยไปแวะเซเว่นนะคะ ซื้อน้ำมะพร้าว COCOBURI ค่ะ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยเชอชอบมาก เพราะว่าเขามีเนื้อให้เคี้ยวเพลินๆนะคะ แถมกินแล้วสุขภาพดีไม่ต้องกลัวอ้วนเลย อร่อยสดชื่นด้วยนะคะ แนะนำเลยที่เซเว่นค่ะ อุ๊ยเรือมาแล้วไปกัน การเดินทางโดยเรือนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ในทริปนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆเพียบ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ค้างนะคะ แต่ความสนุกครบแน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่สงบ เรียกได้ว่าเป็นทะเลลับหรือเกาะส่วนตัวสุดๆ ฉะนั้นที่เกาะก็จะไม่มีร้านอาหารใดๆเลยค่ะ น้ำจืดก็ไม่มี ต้องเตรียมตะกร้าปิกนิกกันไปให้เต็มที่เลยนะ อยากปิ้งย่างหรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ห้องน้ำก็เป็นแนวแบบธรรมชาติ แนวติดเกาะ นี่แหละ feel เกาะลับหาดสวรรค์เลยค่ะ แต่ทริปนี้เรามากับเรือสปีดโบ๊ทที่เราจองไว้ พี่ๆเขาจะเตรียมของกินอร่อยๆ กิจกรรมสนุกๆไว้ให้ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเลยค่ะ แค่คนละ 800 บาทได้ทั้งหมดนี่เลย ว่าแต่จะได้อะไรกันบ้างต้องตามไปดูกันค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือเกาะไผ่นะคะ ดูสิน้ำใสมากแล้วก็หาดทรายก็คือเนียนนุ่มละเอียดขาวกิ้งแล้วก็ถ้ามองไปตรงนู้นนะคะ ก็คือน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีเขียวครามสวยมากทุกคนไม่คิดว่าจะอยู่ใกล้กรุงเทพขนาดนี้ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ เราก็จะไปดำน้ำ snorkeling กันค่ะ พี่ๆเขาก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้แล้ว ไปกันเลย โอ้โห ปลาสวยๆไว้เต็มไปหมด ปะการังก็สวย ว่าแต่หิวแล้วพี่ๆเขาเตรียมอาหารเสิร์ฟบนถาดลอยน้ำไว้สุดเก๋มากๆเลยค่ะ อร่อยกับปีกไก่ย่างแบบไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะทริปนี้เราโนน้ำอัดลมกันนะคะ COCOBURI ทั้งทริปเลยค่ะ ผิวสวยหุ่นดีแบบนี้ชอบเลย อิ่มแล้วเราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันต่อดีกว่าค่ะ โอ้โห เหนื่อยมาก ที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยนะคะ ขอมานั่งพักดื่ม COCOBURI กันหน่อยค่ะ เขาว่ากันว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยจะทำให้เรากลับมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้มากกว่าน้ำธรรมดาอีกนะคะ สดชื่นไปเลยกันต่อเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปตกปลามาย่างกินกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ตกปลาได้แล้วค่ะทุกคน นี่สดๆเลยดู <laughs> นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ สดๆเลยเดี๋ยวเราไปทำซาซิมิหรือว่าไปย่างกันเขาน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ ตอนนี้เราก็อิ่มกันมากแล้วนะคะ ไปเดินเล่นถ่ายรูปชมวิวสวยๆก่อนแล้วค่อยกลับกันค่ะ งั้นขอลาไปด้วยรูปสวยๆกันเลยนะคะ บ๊ายบาย